ปากช่องอยู่ที่จอมบึงจอมบึงราชบุรีนะครับมีบ้านสองหลังมีสวนเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้ผมอิ่มแน่ได้ผลไม้กลับบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับนี่เจ้าของทั้งสองท่านก็มาอยู่กับเราดูคลิปนี้ดูช่องนี้สบายใจได้ราคาเจ้าของโดยตรงนะครับไม่เสียเปรียบไม่ต้องมาโดนบวกเราคงราคานะครับราคาตรงๆเลยนี่ดูผลไม้ก่อนคร่าวๆเนาะเดี๋ยววันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชจะไลฟ์สดพร้อมกับถ่ายทำไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนละกันนะครับนี่บรรยากาศข้างหลังนี่สดๆเลยนะครับยามเย็นๆเลยนะครับถ่ายทำพร้อมไลฟ์สดไปพร้อมกันยามพระอาทิตย์แสงอ่อนๆเลยนะครับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยละกันที่ดินเกือบ1ไร่นะบ้านพร้อมที่ดินบ้าน2หลังบนที่ดิน380กว่าตารางวาโฉนดคุดแดงด้วยนะพี่เขาขายเพราะว่ามีบ้าน2ที่มีบ้าน2แห่งดูแลไม่ไหวคือมันดีอ่ะดีแต่ดูแลไม่ไหวนะครับนี่ข้างหลังผมนะครับเสียงดังฟังชัดไหมครับขอบคุณทางแอปสีดำที่เริ่มคนเข้ามาแล้วนะครับแอปสีแดงถ้าเสียงดังฟังชัดฝากพิมพ์หมายเลข1หน่อยละกันนะครับสีแอปสีฟ้าถ้าเกิดชัดก็ฝากพิมพ์มาหน่อยละกันว่าเสียงดังฟังชัดนะครับขึ้นโทรศัพท์ตรงนี้โอ้โหเต็มพิกัดเลยภูเขารอบด้านเลยนะจอมบึงราชบุรีนี่มองไปไหนก็เป็นภูเขาเดี๋ยวไปดูบนบ้านพี่เขานะมองไปหลังนี่ภูเขาทั้งนั้นเลยขอบคุณทั้ง338ท่านนะครับที่เริ่มเข้ามานะครับทั้งแอปสีดำนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับใครเข้ามาชมก็ขอให้ดีดูที่ดูเพื่อมีกำลังใจในการซื้อที่วันนี้เรายังไม่พร้อมไม่เป็นไรทั้ง582ท่านขอบคุณมากทั้งแอปสีดำนะครับแอปสีแดงฝากพิมพ์มาหน่อยถ้าเสียงดังฟังชัดนะครับนี่ผมบอยสิทธิชราชวันนี้มาจากลพบุรีนะมาราชบุรีนี่ก็โอ้โห300กว่ากิโล200เกือบ300กิโลอ่ะ800กว่าท่านขอบคุณมากนะครับเสียงดังฟังชัดก็ฝากพิมพ์หน่อยละกันเดี๋ยวจะพามาดูที่รู้ๆมีทุเรียนด้วยนี่มีทุเรียนมีมะละกอนี่ยังไม่ได้ถ่ายทำนะแค่ไลฟ์สดนี่มีโอ้โหหลากหลายต้นไม่รู้ต้นเป็นอะไรเป็นต้นอะไรนะครับขนุนก็มีนะครับรอบด้านเลยนะครับห่างจากถนนลาดยางเข้ามา200เมตรเข้ามาในชุมชนหมู่บ้านแต่เป็นหมู่บ้านแบบสงบมีไม่กี่หลังแต่อบอุ่นมากนะครับอ้าวนี่ 1,100 ท่านขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์พี่เขาใครจะชมเนี่ยไปเตรียมปากกาไปเตรียมกระดาษมารอเลยเดี๋ยวขอเบอร์พี่เขาให้เลยบอกได้เลยว่าพื้นที่เกือบ1ไร่มีบ้าน2หลังนะบ้าน2หลังนี้พื้นที่ใช้สอยก็เกือบ100กว่าตารางเมตรทั้ง2หลังรวมกันนะนี่ผมมาอยู่ท้ายสวนนะถ้าไปดูในสวนนี่เดี๋ยวจะพาไปชมผลไม้มาดูเพลินๆกันแล้วก็เดี๋ยวจะบอกเบอร์คุณพี่เขาให้ทั้งสองท่านแล้วจะถามว่าขายเท่าไหร่ด้วยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์สดพร้อมถ่ายทำเลยนะครับขอเปิดกล้องอีกกล้องนึงด้วยนะครับขอบคุณมากทุกท่านที่เข้ามานะครับ ไปยนโฉมผลหมากรากไม้กันไปดูในบ้านกันขออนุญาตคุณพี่เขาแล้วจะไปดูในบ้านว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอาจจะมีย้อนสองย้อนแสงบ้างก็อย่าว่ากันละกันเพราะว่าถ่ายทำยังช่วงบ่ายๆนะครับอ่ะไปผมพาไปดูเลยละกันนะครับเดี๋ยวไปคุยกันนะฮะพูดคนเดียวเดี๋ยวจะเหนื่อยนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่เขาบ้างว่าเป็นยังไงบ้างแล้วกันนะครับเกือบ 1,000 ท่านยังขอบคุณมากนะครับที่ยังชมไม่หนีไปไหนกันนะครับสีดำกับสีฟ้าสีแดงขอบคุณทุกแอปเลยที่เข้ามาชมไลฟ์สดพร้อมกันหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมบอยสิทธิราชโอ้มาดูบ้านสวยๆในสวนผลไม้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยพี่ผมถามก่อนที่จะถามชื่อพี่ทั้งสองท่านนะครับผมถามนิดนึงว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ
อยู่ที่ตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงนะคะ จังหวัดราชบุรี
ตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงราชบุรีอันนี้มันห่างจากตัวอำเภอปากช่องจอมบึงไกลไหมครับพี่ครับ
ใช่
ไม่ไกลฮะไม่ไกลครับ
ประมาณ9 กิโลเมตรนะ
ว่าครับ9 โล10 โลนี่ก็ถึงแล้วนะ
รู้แล้วขั้นแรกผมรู้แล้วล่ะอยู่ที่ จอมบึงราชบุรีพื้นที่ของเราเนี่ยสวนผลหมากรากไม้เนี่ยพี่มาซื้อไว้นานหรือยังครับ
ประมาณ3 ปีค่ะ เกือบ3 ปีแล้ว
เกือบ3 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
บนพื้นที่เท่าไหร่ครับพี่ครับ
380อะค่ะ
อ้าว380 ตารางวา
ใช่ค่ะ
อ่ะก่อนจะเดินไปผมขอให้พี่ทั้งสองท่านแนะนำตัวกันสักหน่อยสิครับ
ค่ะ ชื่อพี่นุชนะคะ
สวัสดีครับพี่นุ้ยครับ
ครับผมปิดครับ
สวัสดีครับพี่ปิ๊กครับสวัสดีทั้งสองท่านเป็นเจ้าของโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ
ที่ในสวนผลไม้ของเราเนี่ยพี่
อือฮึ
มีบ้านกี่หลัง
มีบ้านสองหลังนะคะ
สองหลังพี่จะขายหนึ่งหลังแล้วก็ยกให้ผมหนึ่งหลัง
ค่ะ <laughs> ค่ะ คงเป็นอย่างนั้นนะคะ
<laughs> คงเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่เอากระเซ้าเย้าแย่แซวกันเล่นนะครับผม
ค่ะ
<laughs> ก็บนพื้นที่380 ตารางวาบ้านสองหลังเนี่ยพี่สร้างไว้นานหรือยังครับ
ก็คือบ้านหลังเล็กเนี่ยประมาณ3 ปีอะนะคะ
เนี่ยหลังเล็กเนี่ยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ แต่บ้านหลังใหญ่เนี่ย2 ปี บ้านหลังใหญ่สร้างทีหลังอะค่ะ
3 ปีกับ2 ปี
ใช่ค่ะ
พี่ถูกโจรบุกบ้านหรือยังไงถึงขายพี่
<laughs> ไม่มีค่ะที่นี่พี่อยู่ตลอดนะคะ
มันเป็นยังไง
พี่เป็นคนอยู่ประจำไม่งั้นพี่ดูแลสวนไม่ได้หรอก พี่ไม่เคยไปไหนแล้วก็ของไม่เคยหาย ที่นี่ไม่มีที่นี่ปลอดภัยนะคะ
เอาแล้วพี่ขายทำไมอะครับพี่นุ้ยครับ
ก็เพื่อพี่มีบ้านสองที่ก็คือ
สองที่
ใช่ก็คืออีกที่หนึ่งเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเมืองกว่า เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยแฟนพี่อ่ะจะต้องไปอยู่ประจำที่กรุงเทพอะค่ะ ทีนี้จะต้องเหลือคนเดียวเนี่ยอยู่ประจำทีนี้ที่เนี่ยมันไกลกว่า ที่นู่นพี่เลือกเพราะว่าตรงนู้นมันใกล้มันสะดวกเวลาติดต่อธุรตามธุรกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไงผมก็มันจะย้อนสอนถามพี่เลยว่าอ้าวทำไมพี่ไม่ขายที่นู่นเก็บที่นี่เพราะที่นู่นมันสะดวกกว่า
ถูกไหมแล้วที่นู่นมันหลังเล็กด้วย
อยู่แบบพอเหมาะพอควรอยู่แบบดูแลง่ายๆ
มันหลังเล็ก ใช่ ถูกต้อง
แต่ตรงเนี้ยพื้นที่มันเยอะ
เพราะว่าที่นี่เป็นที่แรกที่พี่สร้างไงฮะมันก็เลยสร้างใหญ่เพราะว่าตอนแรกญาติพี่น้องมาเยอะเอางี้แล้วกัน
ครับผมถามนิดนึงเดินไปดูผลไม้เดี๋ยวค่อยถามราคาพี่เอาตรงไหนก็ดีพี่ข้างหลังเป็นภูเขานะพี่นะ
แบบดูแลญาติพี่น้องเต็มที่อ่ะ ใช่ค่ะข้างหลังเป็นภูเขาล้อมรอบแล้วข้างที่นี่ก็จะเป็นสวนมะพร้าวแล้วก็ที่เนี่ยจะมีผลไม้ที่นี่ดินดีอะนะคะ
ภู ของเรามี เขาเรียกว่ามีต้นอะไรบ้าง
มีขนุนมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยก็ออกลูกอยู่นะคะ
พี่ปลูกได้กี่ปีครับ
มะพร้าวน้ำหอมนี่เพิ่ง2 ปีครึ่งเองนะ
ไปดูหน่อยได้ไหมพี่ไปดูน้ำหอมไม่ใช่หรอกไปดูเผื่อผมได้กลับบ้าน
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ ได้ค่ะยินดีเลย
<laughs> วันนี้มาเหมือนไม่งกเลยนะครับไปดูกันนะครับ ระหว่างเดินไปเนี่ยพี่ฮะทั้งสองท่านเลยเดี๋ยวผมหันกล้องก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูมะพร้าวก่อน มะพร้าวน้ำหอมต้นนี่สูงประมาณสัก
ต้นเตี้ยค่ะ
พี่ รบกวนนิดนึงครับพี่มาใกล้ๆต้นมะพร้าวนิดนึง นี่จะเทียบสัดส่วนให้เห็นเลย มะพร้าวน้ำหอมนี่ ปลูกไว้กี่ปีนะพี่นะ
2 ปีครึ่งอะค่ะ
2 ปีครึ่ง
โ
โอ้โหนี่พี่เดี๋ยวขออนุญาตหมุนกล้องก่อนนี่ขออนุญาตนิดนึงครับที่นี่อยู่ที่จอมบึงนะครับจอมบึงราชบุรีนะครับเอามีศาลพระภูมิด้วยไม่เป็นไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คุ้มครองเป็นปกตินะครับนี่มีบ้านสองหลังมะพร้าวต้นนี้2 ปี 3 ปีเอาง่ายๆ
ต้นนี้ปลูกต้นแรกเลยปลูกเป็นต้นไม้ต้นแรก แล้วก็พอเห็นว่าโอเคขึ้นดีดินดีก็ปลูกต้นนั้นเพิ่มที่ว่าปีหน้าก็คงได้ทานนะคะ
เขาเรียกว่าต้นทดลอง
ใช่
พอทดลองแล้วมันได้อย่างนี้ก็เลยสภาเขาเรียกว่า อะไรนะลุยแหลกเลย
ใช่เพราะว่าดินมันดีเราไม่ต้องดูแลมาก
ครับพี่
ถ้าสังเกตดินที่นี่จะเป็นสีแดงนะครับเป็นดินภูเขาไฟปลูกอะไรก็งามครับ
เอาพี่แล้วอย่างนี้มันไม่ระเบิดเหรอครับ หรือมันระเบิดตั้งแต่อดีตสมัย100 ล้านปีมาแล้ว
ใช่ค่ะมันคงระเบิดจนมันเป็นปุ๋ยอย่างดีแล้วล่ะ
ครับเดี๋ยวจะพาเดินอยู่อย่างละเอียดเลยแต่ตรงนี้ผมถามพี่ทั้งสองท่านนิดนึงว่าบนพื้นที่380 ตารางวาอยู่ที่จอมบึงราชบุรีโฉนดคุดแดงเนี่ยน้ำพร้อมเพื่อนบ้านพร้อมไฟพร้อมเนี่ยห่างจากลาดยาง200 เมตรเนี่ยพี่ขายเท่าไหร่ครับ
พี่ขายนะคะคือพี่ให้ทุกอย่างเลยก็คือว่าหิ้วกระเป๋ามาใบเดียวเนี่ยอยู่ได้เลยก็คือพี่ให้บ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์พวก ตู้เย็นทีวีอะไรเงี้ยพี่ให้หมดเลยนะคะ
ครับ
ก็คือโดยราคา 3,490,000
หมดนี่ทุกอย่าง
ใช่
บ้านสองหลังให้สวนทั้งหมดเนี่ย
ใช่ผลไม้เนี่ยได้พร้อมกินเหมือนเกือบทุกต้นแล้วนะคะพี่ทานหลายหลายรุ่นแล้วนะขนุนเนี่ย
3 ล้าน ครับแล้วค่าโอนพี่ออกให้ไหมฮะ
พี่ออกให้
ออกให้ทุกอย่างเลย
ใช่
โอ้ยอันนี้จำราคาแล้วผมได้แล้วผมได้ที่อยู่แล้วได้ ราคาละทีนี้ก่อนเดินไปเนี่ยพี่ จะขอเบอร์พี่แต่ขอให้พี่บอกช้าๆชัดๆนิดนึงเพราะว่ามี FC มีหลายๆท่านเนี่ยรอจดอยู่นะครับหรือท่านใดที่ชมไลฟ์สดอยู่เนี่ยฮะถ้าพิมพ์ได้อยากให้พิมพ์เบอร์มาให้หน่อยว่าเบอร์อะไรนะครับเพราะว่าผมมาคนเดียวผมไม่สามารถพิมพ์เบอร์ได้นะครับต้องรบกวนช่วยผมทำมาหากินนิดนึงเบอร์พี่เบอร์อะไรถ้าติดต่อครับ
ค่ะเบอร์ติดต่อนะคะพี่นุชนะคะ 063-627-2645
อีกสักรอบสิครับพี่ครับ
063-627-2645 ค่ะ
โทรได้ทุกวัน
ทุกวันตลอดเวลา
แล้วมาชมได้ทุกวันไหมครับพี่
ทุกวันค่ะเพราะว่าพี่ก็อยู่อีกเนี่ย
ไม่ไกลมาก
ใช่พี่ก็วิ่งมาได้
โอเครู้แล้วเริ่มได้ข้อมูลเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับมะพร้าวนี่มันเอาไปคือเรียกว่ามันสุกงอมหรือมันเก็บได้ยังครับพี่
เนี่ยคิดว่าประมาณอีก2 อาทิตย์นะคะ รุ่นนี้เก็บได้แล้วเพราะรุ่นนี้รุ่นแรกอะค่ะ
พี่นุชกำลังจะบอกว่าเนี่ยตอนนี้ยังเก็บไม่ได้
ใช่
วันนี้เก็บไม่ได้ผมต้องมาเกอร์อีก2 อาทิตย์ค่อยมาใหม่อย่างนั้นใช่ไหมพี่
อีก 2 อาทิตย์ต้องมาใหม่อะค่ะ
โอเคไม่เป็นไรครับเก็บไว้
แต่ต้องรีบมานะเผื่อไปซะก่อน
เก็บไว้ให้เจ้าของคนใหม่แล้วกันเดี๋ยวตามพี่ทั้งสองท่านไปเดินดูกันละฮะอันนี้ต้นอะไรครับพี่ครับ
อันนี้ส้มโอค่ะ
ส้มโอเดี๋ยวหลายท่านจะว่าเอ๊ะมันขายบ้านมันขายอะไรกันทำไมไม่พาไปดูในวงในบ้านเดี๋ยวไปครับใจเย็นๆเรามาดู ข้อมูลในนี้กันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับด
ส้มโอนี่ก็ 2 ปีแต่ว่าต้นงามมากเลยเนี่ยคิดว่าถ้าบำรุง
ู
อีกสักปีหน้าอะไรเงี้ยก็คงออก
ครับผม
ได้ทานแล้วค่ะ เพราะต้นค่อนข้างสมบูรณ์
ครับผมอันนี้ก็ถือว่าสวยงามมากอ่ะเดี๋ยว
ที่นี่เงาะก็มีนะครับ
เงาะมีด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับพี่
เนี่ยค่ะเงาะ
เงาะมี3ต้นนะครับกำลังออกดอกนะ
เงาะมี 3ต้นเดี๋ยวตามพี่ไปขอดูนิดนึงครับ
มีเงาะ
สุดท้ายเราค่อยไปดูบ้านอ๋อนี่ต้นเงาะเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ครับต้นเงาะ
โอ
เงาะเนี่ย้ปีที่แล้วก็ออกดอกแต่ปรากฏว่าพี่ดูแลไม่เป็นไงเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าออกดอกก็ต้องงดน้ำมันจะได้จากดอกมันจะเป็นผลแต่ปรากฏว่าพี่ไม่งดน้ำก็เลยดอกไปเลยเป็นใบ
มันก็ยังไม่ได้ลูกกิน
แต่จริงๆแล้วปีหน้าเนี่ย ถ้าเกิดเรางดน้ำเขาอ่ะเขาก็จะออกจากดอกแล้วจะเป็นผลนะคะ
โอเคครับเป็นความรู้ด้วยเพิ่มเติมทีนี้พี่ครับมีคนถามเข้ามาเยอะเลยว่าแล้วถ้าอยากจะจับพิกัดเนี่ยมันใกล้กับวัดอะไรโรงเรียนอะไรหรือใกล้ๆเคียงบ้างครับ
วัดผู้แคเนาะ
จะมีวัดพุแคนะครับ
ประมาณ3 กิโลอ่ะ
วัดถ้ำมงกุฎนะครับก็ไม่ห่างกันแล้วก็
วัดหนองกวางใหม่
วัดหนองกวางใหม่ตรงสี่แยกใกล้ๆตรงนี้2 กิโลเองนะครับ
จับอะไรง่ายสุดครับพี่ครับ
จับ
พิกัด
จากไหนถ้าเกิดว่าจากกรุงเทพหรือว่า
จากกรุงเทพเอาแถวเนี้ยพี่ใกล้สุดคือเมื่อกี้ที่พี่บอกฮะเอาแบบ
ก็คือวัดหนองกวางใหม่2 กิโล
ค่ะ
วัดพุแค2 กิโลวัดถ้ำมงกุฎก็2 กิโลแล้วก็
โอเคครับผมถือว่าไม่ไกลมากนะครับ
ไม่ไกลมากไม่ไกลว่าครับ
ออกไปก็นิดเดียวก็ถึงแล้วแล้วอย่างเงี้ยพี่เวลาพี่อยู่เนี่ยครับพี่ไปซื้อของกินของใช้ที่ไหนกันครับพี่ครับ
ครับ
ก็ตรงนี้นะคะตรงสี่แยกเลยสี่แยกหนองกวางเขาจะมีตลาดนัดวันอังคารกับวันเสาร์
ตลาดนัดวันอังคารกับวันเสาร์
วันจันทร์กับโทษทีวันจันทร์กับวันพฤหัสครับ
จันทร์กับพฤหัส
โอเคแสดงว่าของกินของใช้ไม่อดไม่อยากแน่นอน
ไม่อดอ่ะ แล้วก็ส่วนพี่เข้าตลาดจอมบึงก็ประมาณ8-9 โลเอง
โอเคครับไปเดี๋ยวเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ FC ก็จะถามกันมาหลากหลายข้อมูลนะครับเป็นที่ที่สวยงามมากนี่เงาะต้นนี้ดูไว้แล้วกันนะครับใครซื้อไปเนี่ยออกลูกออกผลนี่โทรตามผมด้วยแล้วกัน
แล้วก็ขนุนนี่ก็ออก หลายรุ่นแล้วนะคะขนุนต้นเนี้ย
โอ้พี่
มีลูกหลายรุ่นแล้วนะคะนี่รุ่น2รุ่น3แล้วค่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับขออนุญาตพี่ทั้งสองท่านตรงนี้นิดนึงครับขนุนนี่ของจริงนะครับ
ของจริงค่ะ
อันนี้อยู่หลังบ้านข้างๆบ้านนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปดูในบ้านนะครับผมทวนใหม่หลายคนเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวเบอร์ไม่ต้องกลัวนะครับไปเตรียมกระดาษมาไปเตรียมปากกามานะครับ มีคนถามมาพี่ถ้าจะซื้อสดเนี่ยโอเคซื้อผ่อนเนี่ย ให้ไปคุยกับธนาคารเนาะ เราไม่ถนัดนะพี่นะให้ไปคุยกันด้วย
มาคุยกันก่อนก็ได้
โอเคครับ
ลองถ้าเกิดสนใจเงี้ยมาคุยลองคุยกันก่อนเพราะว่าพี่พูดตรงๆว่าบ้านพร้อมอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ดูแลอย่างดีอะ
ต้นไม้นี่ใครเป็นคนปลูกกับมือ
พี่อะพี่กับแฟน
ทั้งสองท่านช่วยกัน
ใช่ค่ะ
โอเคครับพี่
ปลูกตั้งแต่ต้นเล็ก
ไปดูต้นอื่นบ้างก่อนจะไปดูในบ้านนะครับรู้ว่าน้ำไม่ท่วมก็สบายใจได้แล้วล่ะ
ๆไม่มีท่วมค่ะพี่อยู่มาหลายปี
เบอร์ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมขอให้นะครับใจเย็นๆ
อันนี้แฟนเพิ่งทดลองปลูกเสาวรสได้ประมาณ4 เดือนมันก็ออกลูกแล้วนะแต่พี่
สวรสคือไอ้ที่มัน
กระทกลกอะค่ะที่เขากินกันอะส้มสีส้มๆใช่
เอาน้ำไปปั่นนะพี่นะ
เนี่ยออกดอกแล้ว
ครับผม ทดลองแสดงว่าอีกไม่นาน
เราก็ทดลองอยู่ก็เราพอดีช่วงนั้นเรายุ่งเราก็ไม่ได้ค่อยฉีดยาไล่อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอเคครับถือว่า
มันก็เอง
ดินมันดีปลูกอะไรก็งามเดี๋ยวผมขออนุญาตก้มกล้องนิดนึงนี่
ดินดีค่ะ
ลำไยก็มีนะครับ
นั่นต้นลำไยสองต้น
ลำไยก็มีไหนครับพี่
เนี่ยค่ะ
พี่ทั้งสองท่านเดินเดินใกล้ๆกันนิดนึงเป็นคู่รัก <laughs> ว่า หวานแหววหน่อยนึงจะได้ดูด้วยกันนะครับ
เนี่ยค่ะ
ลำไย
ออกลูกบ้างยังครับพี่
ปีนี้ค่ะเพราะว่าเพิ่งปลูกได้2
ยังครับ
ปีกว่าเหมือนกัน
ก็2 ปีกว่าละ
ปีนี้ออกแน่นอน
ปรึกษาเกษตรจังหวัดแล้วเขาบอกว่าปีหน้าได้แน่นอนเพียงแต่ราดสารนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
จุดที่ผมจับข้อมูลได้นะครับพี่ พี่นิดนึงพี่เดินตรงนี้พี่อย่าหลบกล้อง <laughs> จะได้เห็นหน้าเห็นตากันด้วยกันนะครับที่อยู่ใกล้ๆกล้องกันหน่อย เนี่ยนะครับพี่ก็คือเท่าที่ผมจับ จับ จุดเด่นได้คือดินมันดีปลูกอะไรก็งามปลูกอะไรก็ดีปลูกอะไรก็เด่นนะครับนี่ดูดินนี่ฮะ
ใช่
สวยงามมากเลยนะครับทีนี้โอเครู้ละดินดีผมถามเริ่มจับประเด็นแล้วนะครับพี่บ้านสองหลังเนี่ยหลังเนี่ยหลังเล็กเนี่ย
ค่ะ
กี่ตาราง กี่ตารางเมตร
บ้านหลังเนี้ยนะคะ รู้สึกจะ
ทั้งหมดที่60ได้ไหม60
ทั้ง
ประมาณ60แล้วกัน
ประมาณ60อะค่ะพื้นที่ใช้สอย
10คูณ 6เป็น60ตารางเมตร
ใช่
ส่วนหลังใหญ่นะครับพี่
หลังใหญ่เนี่ยนะคะประมาณ10 คูณ 4เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่80 ครับ
10 คูณ 8อะค่ะ
80ตาราง
80ตารางเมตร
ใช่
คร่าวๆนะครับโอ้โหต้นขนุนต้นนั้นงามมาก
แล้วก็ลงรถด้วยมีลงรถ2 ที่
ใหญ่โตมากผมถามอีกนิดนึงในระหว่างนี้นะครับ บ้านเราเนี่ยผมทวนนะมี FC เข้ามาใหม่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยขอบคุณมากใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับให้กำลังใจพี่ทั้งสองท่านบนพื้นที่380ตารางวาพื้นที่บ้านรวมคร่าวๆก็ประมาณ150 160 ตารางเมตรอยู่ที่จอมบึงราชบุรีนะครับบ้านพร้อมสวนเรียกว่าบ้านสวนแล้วกันสงบแต่ไม่โดดเดี่ยวสงบแต่ไม่เหงาสงบแต่ไม่อันตรายแล้วกันอ่ะไปดูกันนะฮะก่อนที่จะไปดูในบ้านขอแวะไอ้ต้นนี้สักหน่อยหนึ่งข้างหลังนี่คือมีส้มโอ
160 อันนี้ละมุดค่ะออกลูก
อ๋อมีลูกแล้วด้วยเหรอพี่
นี่รุ่นปีที่2แล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่
กระสวยมาเลยครับ
เนี่ยนะครับพี่
เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็
โอเคครับผม เอาไปบ่มก่อนใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
บ่มให้สุกแล้วก็เอาไปกินได้เลย
ใช่ค่ะหวานเจี๊ยบเลย
ก็
โอเคครับพี่
มะละกอก็ต้นเตี้ยนะฮะ
มะละกอ อ้าวนี่โชว์ดินก่อนนะเพราะคนมาอยู่เนี่ยไม่ได้อยู่แต่ในบ้านหรอกซื้อบ้านสวนต้องออกมาทำสวนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอามะละกอพันธุ์อะไรนะครับพี่
อันนี้ฮอลแลนด์ค่ะ
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
ดกมากเลย
ผมถามนิดนึงว่าเนี่ยทิศทางเนี่ยพี่ หันหน้าไปทางนี้ครับพี่มันไปทิศอะไรครับ
ตะวันออกครับ
ตะวันออกแสดงว่าบ้านเราเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ใช่ค่ะ
ทิศมงคลเลย
ใช่ค่ะ
ครับครับ
อ่ะโอเคไปดูทางฝั่งนี้มั่งโอ้นี่ทุเรียนนี่พี่
หาทุเรียนในนี้สาลิกานี่เพิ่งลงนะ
ทุเรียนครับ
อ๋อ
เพิ่งลงไปถึงไม่ถึงปีก็งาม
นุ่น ข้างหลังนุ่นก็ทุเรียนพี่
อันนั้นประมาณเกือบ2 ปีอะค่ะ
ปลูกไม่พร้อมกัน
ไม่พร้อมกันรถทดลองก่อน
อ่ะพี่ เดี๋ยวมาตรงนี้นิดนึงครับมาดูในบ้านกันนิดหน้าบ้านนิดนึงครับพี่อาจจะไม่ได้เข้าไปในบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้นี่ผมถามใหม่นะครับพี่
ค่ะ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะครับ
หลังเล็กนี้1ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็1ห้องรับแขก
อ่า มาถึงตรงนี้ผมขอเบรกก่อน
แล้วมีระเบียง
เบรกเพื่อขอเบอร์พี่ทั้งสองท่าน
ได้ค่ะ
นะครับอ่ะไปเตรียมปากกาไปเตรียมกระดาษไปเตรียมอะไรมาจดกันแล้วแกมีอะไรจะจดก็จดมีอะไรจะเมมก็เมมแล้วกันเบอร์พี่ขอช้าๆชัดๆแล้วขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์จาก FC ทุกท่านนะครับฝากพิมพ์เบอร์มาหน่อยละกันฝากพิมพ์หน่อยผมมาคนเดียวผมจดไม่ทันนะครับเบอร์พี่ที่ให้ติดต่อมาเป็นเบอร์พี่นุชใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ติดต่อพี่นุชได้
โทรเบอร์อะไรพี่
0636272645
อีกสักรอบสิครับ
0636272645ค่ะ
โทรมาได้เลย
ได้ค่ะ
พี่มาที่นี่เกือบทุกวันแต่ไม่ได้นอนค้างที่นี่
ใช่ พี่มาที่นี่ทุกวันเพื่อมาดูแลต้นไม้ค่ะ
อ่ะโอเคครับพี่ไปเดี๋ยวเราผ่านไปดูทางหลังนู้นกันยังมีพื้นที่อีกเยอะนะครับ เกือบ1 ไร่นี่ไม่ใช่ธรรมดานะโอ้โหต้นนี้
อันนี้ขนุน
เก็บลูกไปหมดแล้วเหรอพี่
ใช่ค่ะ
เก็บไปเมื่อไหร่ครับ
เพิ่งเก็บเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ
ปีที่แล้วปีนี้ยังไม่ออกใช่ไหมครับ
ยังค่ะ แต่ต้นเนี้ยเหมือนกับแบบเขาออกน้อยเหมือนพันธุ์ดูไบอะค่ะ คือออกพอให้กินแต่ว่าต้นสองที่อยู่ตรงข้างหลังเนี่ย ออกที20-30 ลูกอะค่ะ
โอ้นี่ผมขออนุญาตหมุนตัวนิดนึงเวียนหัวไปกับผมนิดนึงนะครับทุกท่านนะครับให้ดูบรรยากาศสวนโดยรอบนะครับนี่จะได้เห็นโฟกัสรอบด้านเลยสวนรอบด้านอ้าวนี่มองไปทางไหนก็สวนนะครับ ด้านนี้บ้างนะครับนี่ไปดูกันโอ้โหทุเรียนหลายต้นเหมือนกันนี่ครับ
ใช่ค่ะ มีทุเรียน3ต้น
ใครซื้อไปนี่ไปตามหาเบอร์ผมหน่อยแล้วกันใครซื้อไปถ้าเกิดผลหมากรากไม้ออกนี่ก็โทรตามผมได้เดี๋ยวผมมาช่วยเก็บ <laughs> เผื่อเจ้าของคนใหม่นี่ชอบอย่างนี้นี่มาดูแลนี่เดี๋ยวออกดอกออกผลเต็มที่เลย ไปพี่เราไปดูหน้าบ้านกันก่อนจะไปดูหน้าบ้านผมดูโรงจอดรถสักนิดนึงครับพี่
ได้ค่ะ ที่จอดรถนี่ก็เป็น2คัน
เดี๋ยวหลัง สองคันนะพี่นะเดี๋ยวหลังใหญ่เดี๋ยวผมพาเขาไปดูผมจะให้พี่พามาดูภูเขา ตรงไหนพี่ภูเขาอะครับ
ที่เนี่ยค่ะ ข้างหลังเนี่ยเป็นแผเป็นแนวเขายาว ติดกันไปหมดเลยใช่ค่ะ
โหหลายสิบกิโลหลายสิบกิโล
เป็นแนวอ่ะ
นี
เป็นทิว
่สวยเลยแต่บังเอิญต้นไม้มันบัง
ใช่ค่ะ
โรงจอดรถมันบังนะครับเดี๋ยวไปดูบนบ้านกันเห็นหมดเลยละครับเดี๋ยวขอหันหน้าทางนี้นิดนึงนี่ให้ดูบ้านหลังเล็กแต่อาจจะไม่ได้เข้าไปนะครับอยากให้ท่านผู้ชมมาชมเองนะครับนี่
ดูได้นะคะ
ไม่เป็นไรครับพี่เปิดให้ดูได้เหรอพี่ไปดูได้ก็ไปนะฮะพี่กล้าให้ดูผมก็กล้าดูไปตามพี่ทั้งสองท่านมานะครับ
ได้ค่ะ
บ้านเลขที่
138 หมู่ 7 ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึงอะค่ะ
โอเคครับ อาจจะเข้าไปไม่ได้มากไกลพี่เพราะกล้องผมกล้องใหญ่นี่ขอดูนิดนึงครับพี่ดูแค่นี้พอละให้ดูพื้นว่าเป็นพื้นกระเบื้องให้ดูฝ้าว่าเป็นฝ้าแผ่นเรียบ
แล้วมีห้องน้ำ
กี่ห้องนอนนะพี่นะ
ก็คือที่นี่มี1ห้องนอนนะคะ1ห้องน้ำแล้วก็ห้องรับแขก แล้วก็มีแอร์1ตัวห้องนอน ก็คือพี่ให้แอร์หมดเลย บ้าน2หลังแอร์4ตัว
ให้หมดเลย
ใช่
ไม่คิดตังค์เพิ่ม
ไม่คิดตังค์เพิ่ม
โอเคนี่ดูมุมนี้
แล้วก็เฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ย ก็ให้ได้
โอ้พี่ผมชอบมุมนี้มาก นี่ออกมานั่งระเบียงมานั่งตากลมชมนกตากลมชมดาวได้กลางคืนอากาศเป็นยังไงครับพี่
อากาศดี
อากาศดี
ที่นี่อากาศดี
กางเต็นท์ได้
ได้ค่ะ
กินหมูกระทะได้
ได้
สังสรรค์ได้ปาร์ตี้ได้
ค่ะ ได้
โอเคพี่ถามนิดนึงนะฮะ ยาเสพติดแถวนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ไม่มีนะคะ
เท่าที่อยู่มาไม่เจอ
ไม่เคยเจอ
ไม่มีใครมากวน
ไม่มีค่ะเพราะว่าบางครั้งพี่ก็อยู่กับแฟนเนี้ยค่ะก็ไม่เคยพี่อยู่มาหลายปีแล้วนะไม่เคยมีเรื่องอะไรเลยค่ะ
โอเคบางพื้นที่มันมีแต่เราเขาไม่มาวุ่นวายกับเราก็ไม่เป็นไรมันมีแต่ที่นี่ก็ถือว่าโอเคโล่งโปร่งนะครับ
พี่ไม่เคยได้ข่าวนะแถวเนี้ยแล้วพอดีใกล้ถนนใหญ่ด้วยค่ะ
ครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งพี่ว่าอันนี้อยู่ที่จอมบึงราชบุรีหลายท่านมาไลฟ์สดด้วยไงฮะหลายท่านเพิ่งเข้ามาก็อาจจะงงๆอยู่ที่ไหนราชบุรีนะครับอำเภอจอมบึงพื้นที่ดินเนี่ย380 ตารางวาพื้นที่บ้าน2หลังเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย150 160ประมาณตารางเมตรไปดูหน้าบ้านกันนะครับพี่อ้าวไปดูหน้าบ้านหลังนู้นก็สวยนะ เดิน1วันก็ไม่รอบพื้นที่นะครับเพราะที่พี่เขาเนี่ยใช้ประโยชน์เต็มพื้นที่เลยนี่
อันนี้ก็ต้นจำปีนะหอมมากเลยที่นี่ตอนเช้าตอนเย็นจะหอมมาก
เนี่ยพี่ พี่ขอเนี่ยทั้งสองท่านใต้ต้นจำปีนิดนึงเมื่อกี้ผมเดินมาพี่ผมก็หาว่ากลิ่นอะไรมันหอมจัง
ปีมันจะหอมมากเลย
ห้องนอนพี่นอนห้องนอนอยู่ตรงไหนพี่
เนี่ยห้องนอน
เปิดกลางคืนเนี่ยรับ เปิดหน้าต่างมารับกลิ่นหอมจำปีเนี่ยอากาศดีมาก
ตอนเช้านี่หอมมาก
ต้นนี้ไม่ต่ำกว่า100 ดอกอะครับพี่
เกิน
พี่ขอดูสักดอกได้ไหม ตรงไหนก็ได้ดอกไหนก็ได้ ผมจะแสดงให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเฮ้ยมันมีจริง
ที่มันดกมากเลยนะ
ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับเหมือนไม่ได้มาขายบ้านอ่ะเหมือนพามาดูสวน กลิ่นหอม ดอกไม้ไทยๆเราเนี่ยฮะจำปีจำปานี่อยู่ในมือพี่ทั้งสองท่านอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันนี่โอ้โห
พี่มีไม้ไทยเยอะมีประยงด้วยนะประยงก็หอมนะต้นประยง
เอามาจากไหนครับ
ก็ไปปรึกษาที่ศูนย์พันไม้อ่ะพี่ชอบไม้ไทยไม้โบราณอ่ะนั่นแหละต้นประยงมันจะหอมมากเลยนะ
หอมกลางคืน
ใช่
อ่ะโอเคครับพี่ไปดูหน้าบ้านกันซะหน่อยนี่ที่ผมบอกนะครับพี่ตรงไปเนี่ยประมาณสัก200 เมตรเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยพี่เดินอีกนิดนึงไปดูหน้าบ้านกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะพี่เดี๋ยวผมถามพี่กับถามหนึ่งพี่ยืนข้างหน้ากล้องผมนิดนึงครับ มี FC ถามมาว่าเอ้าสวยอย่างเงี้ย สวยอย่างเงี้ยทำไมถึงขาย
พี่มีสองหลังพี่ดูแลไม่ไหวอะ เพราะพี่อยู่กันแค่สองคนลูกสาว
ไม่ได้ขายเพราะมีโจร
ไม่ใช่
ไม่ได้ขายเพราะน้ำท่วมไม่ได้ขายเพราะมีใครตาย
ไม่มี
ไม่ได้ขายเพราะทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
แล้วบ้านก็สภาพดีมากเพราะพี่อยู่มาเนี่ยพี่ดูแลตลอดบ้านนี่ ดีมากอะค่ะพี่พูดตรงๆ
พี่ถ้าผมขออนุญาตพี่ถ้าเกิดท่านผู้ชมมาตอนเช้านะพี่นะชมกันเรียบร้อยแล้ว ชอบถูกอกถูกใจบ่ายๆเย็นๆมาดูอีกได้ไหม
ได้ค่ะ
ค่ำๆมาได้ไหม
ได้
ให้ดูได้หลายบรรยากาศ
ใช่ค่ะมาดูได้ตลอดเลย
แล้วตรงนี้นี่พี่ที่ผมจะพยายามแสดงหลักฐานเข้ามาจากลาดยาง200 เมตรไอ้200 เมตรเนี่ยพี่มันอาจจะมองไม่เห็นที่กล้องออกไปเนี่ยพี่หลังพี่เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปไหนเลี้ยวขวาไปไหน
เลี้ยวซ้ายก็ไปสี่แยกหนองกวางอะค่ะ
สี่แยกหนองกวาง
ใช่ค่ะ
แล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาก็เข้าอำเภอจอมบึงอะค่ะ
แล้วสิ่งที่ผมสอดรู้สอดเห็นไม่น้อยกว่าคนอื่นพี่นี่พี่นี่บ้านใครครับ
อ๋อนี่บ้านเพื่อนบ้านนะคะ
แสดงว่ามีจริง
มีจริง
อ้าวมีเพื่อนบ้านจริงไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ใช่ว่าบ้านเราเนี่ยเข้าไปในภูเขา 10-20 กิโลเพื่อนบ้านรอบด้าน
ข้างหลังก็มีอีกสองหลังนะคะ
รอบด้านเลยอะครับพี่ เดี๋ยวไปดูด้านข้างแต่นี่พี่ทุกคนมาดูตรงนี้นิดนึงครับนี่สวนหน้าบ้านเมื่อกี้ไม้กินได้
ใช่
อันนี้กินไม่ได้
อันนี้ไม้พวกไม้มงคลไม้ประดับอะค่ะ
ต้นอะไรพี่ข้างที่พี่อยู่อะฮะนี่ด้านหลังบนหัวพี่ขอโทษนะฮะ
นี่คือยางอินเดีย
ยางอินเดีย
ใช่ค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งฮิตปลูกกระจัง
ใช่แต่จริงๆเขาเป็นไม้นอกบ้านนะ เขาจะงาม
ไม้นอกบ้านแปลว่ามันมี
คือคนเขานิยมไปปลูกในบ้านนะคะแต่เขาก็อยู่ได้แต่จริงๆถ้าเกิดเขาอยู่นอกบ้านเนี่ยเขาจะงาม
อ๋อ อ่ะโอเคมี FC ถามว่าสรุปราคาขายเท่าไหร่แน่พี่
รวมทั้งหมดเลยนะคะพี่ออกค่าโอนให้แล้วรวมเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมาคุยกันได้พี่จะขายอยู่ที่ราคา3,490,000นะคะ
3.49 ล้าน
ใช่
ทุกอย่างที่เห็น
ทุกอย่างที่
ยังถ้ายังเห็นไม่หมดเดี๋ยวท่านต้องไปดูเฟอร์นิเจอร์ในบ้านอีกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเอาให้หมดแหละง่ายๆเลยมาเนี่ยพี่เขาไม่ได้เอาอะไรกลับบ้านเลยนะครับหิ้วกระเป๋าท่านมาใบเดียวเนี่ยท่านมาอยู่ได้เลยนะครับท่านมาหิ้วกระเป๋าใบเดียวกับเงินแค่นั้นแหละวางเงินจองวัดเงินมัดจำเยอะไหมพี่
ใช่ เงินมัดจำก็พี่ขอสักประมาณ ถ้าเกิดว่าชอบจริงๆอะนะคะ พี่ขอสักประมาณสัก200,000แสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
200,000 ให้เวลานานไหมพี่
ก็ ประมาณสักเดือนสองเดือนเงี้ย
คุยกันได้
ได้ค่ะ
เอามาวางแล้วก็มาคุยกัน
ค่ะ
ประมาณนั้นคร่าวๆขออนุญาตชมในบ้านหน่อยได้ไหมพี่
ค่ะยินดี
ครับเชิญครับ
ก่อนที่ผมจะเข้าบ้านใครนี้ผมขออนุญาตนี่โอ้สนามหญ้าสวยมากนี่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ให้พี่เขาเดินกันไปก่อนผมหมุนตัวก่อนผมบ้าหมุนตัวเพื่อให้เห็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับเข้ามานี่มีไฟถนนตลอดทางเลยนะครับไม่ต้องกลัวไม่โดดเดี่ยวไม่เดียวเดียวไม่เปล่าเปลี่ยวอันนี้ที่ยืนอยู่เนี่ยหญ้าจริงนะพี่นะ
หญ้าจริงค่ะ
หญ้ามาเลของจริงนะครับไม่ใช่หญ้าเทียมโอ้โห
ใช่ค่ะ แล้วก็นี่ต้นลำดวนต้นลำดวนนี่ก็หอมนะกลางคืนหอมมากเลย
ลำดวน
ใช่ค่ะ
แสดงว่าพี่ชอบไม้หอม
ใช่พี่ชอบไม้ดอกหอม
อ๋อกลางคืนมันจะออกกลิ่นกลางคืนอย่างที่ง่ายๆกลางวันกลิ่นมันไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะแต่กลางคืนมันจะหอม
มันออกกลางคืน บ้านหลังนี้เนี่ยครับพี่มีแอร์4เครื่องเหรอ
คือหลังเนี้ยมีสาม
หลังนู้นมี1
ใช่ก็เป็นแอร์สี่ตัวแอร์ใหม่ ก็คือของบ้านพี่ไม่ค่อยช้ำเพราะว่าพี่อยู่กันแค่สองคนนะคะ
ก็พูดง่ายๆไม่ค่อยได้อยู่ด้วย
ใช่อยู่อะค่ะก็อยู่ประจำแต่ว่าแบบเราดูแบบดูแลตลอดเงี้ยไม่เคยทิ้งบ้านอะไรเงี้ยอยู่กันแบบดูแล
อ่ะ โอเคครับพี่รักษาบ้านดีง่ายๆนะครับ
ใช่ค่ะดูดูอยู่ไปดูไป
FC เข้ามาใหม่นะครับหมดนี่เลยที่เห็นทุกอย่างนี่ 3.49 ล้านพร้อมค่าโอนทุกอย่างได้หมดนี่ไปเลยอยู่ที่จอมบึงราชบุรีนะครับไปขออนุญาตพี่พาชมในบ้านนิดนึงโอ้ทางเดินพี่สวยมากเป็นหินธรรมชาติมากแล้วดูลมดูลมเดี๋ยวขออนุญาตนี่ดูลมดูลมนี่ต้นนี้ก็เป็นหมื่นแล้วมั้งพี่
ใช่ค่ะอันนี้ล่ำซำแต่ในพี่ปลูกเองอะนะคะส่วนมากพี่ปลูกพี่จะชอบต้นล่ำซำกับแก้วเจ้าจอม
แก้วเจ้าจอมนี่ก็แพง
เยอะพี่เนี่ยแก้วเจ้าจอมไหมคะ
แพงครับพี่แพงแพงนะนั่นแหละฮะ
เนี่ยแก้วเจ้าจอมพี่มีหลายต้นอยู่ที่เนี่ย
ไม้แพงๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ไปขออนุญาตไปดูในบ้านกันก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่ตามพี่เข้าไป ใครจะจองใครจะยังไงก็โทรมาแล้วกันดูเพื่อเป็นกำลังใจก็ได้ใครไม่พร้อมก็ดูเพื่อเป็นกำลังใจกัน ตามพี่ทั้งสองท่านไปเลย อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นขออนุญาตเดินขึ้นไปเลยนะครับ ไป ก้มกล้องหน่อยปื๊ดอ้าวนี่โอ้โหแอร์เย็นฉ่ำเลยพี่ในนี้เนี่ยพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะตั้งกล้องก่อน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันหน่อยละกันนะครับบ้านสวนสไตล์ บ้านสวนนี่แหละนะครับอยู่ที่จอมบึงราชบุรีสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยพี่ไม่เปลี่ยนใจนะพี่ให้อะไรเนี่ยกล้องบันทึกไว้หมดแล้วนะ
พี่ให้หมดก็คือทุกอย่างในเนี้ยที่เห็นเนี่ยเพราะจริงๆอ่ะพี่พูดจริงคนมาซื้อเนี่ยคุ้มมากเลยนะเพราะว่าพี่อยู่
โทรทัศน์ให้ ข้างบนเป็นฝ้าฉาบเรียบ
แบบ ใช่
ข้างล่างเนี่ยเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบเซรามิกโซฟาชุดนี้พี่ให้นะครับแอร์บันทึกไว้หมดแล้วนี่กี่ห้องนอนนะพี่หลังนี้
ใช่ค่ะ ในนี้สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำอะค่ะ
2ห้องนอน1ห้องน้ำไปดูกันสักหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องเข้าเต็มตัวแต่เห็นแล้วพี่แง้มๆมีเตียง2เตียง
แล้วก็ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าทุกห้องมีตู้เสื้อผ้าหมดเลย
มีตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวขออนุญาตนี่ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรนี่เห็นแล้วล่ะก็คือให้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ที่นอนนี่ให้หมดเลยห้องน้ำเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะห้องน้ำ
กล้องอาจจะไม่เห็นชัดมากนะครับ
ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
ห้องนี้ก็ให้
ให้ค่ะมีตู้เสื้อผ้าแล้วมีที่นอน
โอเคครับผมถือว่าอยู่ได้จริงนี่ก้มกล้องก่อน
อยู่ได้จริง
นี
<laughs> เพ่ราะพี่อยู่ประจำอะค่ะ
โอเคขอดูครัวหน่อยสิครับเป็นครัวสไตล์
ครัว เป็นครัวในแต่พี่ก็มีครัวนอกให้ด้วย
มีครัวในมีครัวนอก
ก็คือแบบเวลาทำอะไรง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเอาจากตู้เย็นมาเข้าไมโครเวฟแล้วทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรที่ไม่มีกลิ่นอะไรง่ายๆก็ทำในบ้าน
ใช่ก็ทำในบ้าน
อะไรที่มันต้องมีกลิ่นหรือประกอบอาหารก็ไปข้างนอกบ้าน
ก็ไปข้างนอก
โอ้โหคนชอบกันเยอะเลยครับพี่ ขอไปดูด้านหลังเลยได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
ไปตามพี่ไปนะครับโอ้ ข้างหลังนี่เห็นภูเขาด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะเราจะไปครัวนอกกันมีครัวในมีครัวนอกข้างนอกออกมาปุ๊บนี่อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับนี่โอ้โห
ลมเย็นเลยเนี่ยต้นแก้วเจ้าจอม
พี่ผมก่อนที่จะไปแก้วเจ้าจอมผมเห็นแล้วพี่ นี่เพื่อนบ้าน
มะละกอ
ใช่ไหมมีบ้านคนใช่ไหม
ใช่
มีบ้านคนด้วยตรงนั้น
<laughs> ตกใจ ใช่ค่ะแล้วก็นั่นก็มีอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวพอดีต้นไม้บังอยู่
นี่หลังนู้นแต่สิ่งที่มันดีกว่ามัน
ใช่
work กว่าพี่ แหมเสียดายเนาะป่ามันบังแล้วก็ไอ้ม่านตรงนี้มันบังนะกันแดดมันบังภูเขาทั้งนั้นเลย
ใช่
รอบด้านเลยนะครับเช้าๆนี่อากาศคงจะดีมากเลยนะพี่
อากาศดี
เอามาถึงตรงนี้พี่ผมขอเบอร์พี่ในครัวตรงนี้แหละขอเบอร์ทั้งสองท่านในครัวนี่แหละฮะช่วยกัน
ได้ ค่ะ
จดด้วยเลยกันใครจดทัน
พี่นุชนะคะถ้าเกิดสนใจเงี้ยติดต่อพี่ได้063-627-2645
โทรหาได้ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
โอเคบ้านสวยๆเอาไปส่งท่านผู้ชมหน้าบ้านกันครับพี่ ช่วยกันจำนะว่าพี่เขาให้อะไรบ้างตู้เย็นนี่ก็ให้นะ
ใช่อ่ะ
ให้หมดแหละฮะตู้เย็นให้ ไมโครเวฟให้ โซฟาให้แอร์ให้โทรทัศน์ให้ไปดูข้างนอกกันว่าเป็นไงบ้างนะครับตามมาเลย อ้าว อากาศดีนะถือว่าดีเลยนะครับ
ดีค่ะที่นี่แล้วที่นี่อยู่เป็นส่วนตัวดีพี่ว่ามันไม่พลุกพล่านคือบางที่ แบบ ถ้าเยอะแปลงอ่ะมันก็จะดูวุ่นวายแต่ที่เนี่ยมันค่อนข้างสงบนะคะ
อ่ะโอเคครับพี่อ่ะรบกวนท่านพี่ทั้งสองท่านนิดนึงมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมครับส่งท่านผู้ชมตรงนี้กัน
โอเคก็ขอฝากสำหรับ ท่านผู้ชมที่สนใจนะคะอยากได้บ้านพร้อมอยู่ที่ว่าสะดวกจริงๆอะนะคะเป็นบ้านที่แบบว่าอยู่ได้จริงแล้วก็อยู่แบบทันสมัยอะนะคะไม่ได้อยู่แบบลำบากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสวนให้พร้อมเนี่ยทุกอย่างเนี่ยคือพร้อมทานเลยอย่างเงี้ยมีทุกอย่างนะคะก็สนใจก็ติดต่อพี่นุชมาได้ราคาเนี่ยไม่แพงนะคะเพราะว่าพี่ไม่กล้าตั้งราคาแพง
ถือว่าคุ้มพี่แค่หมุนตัว
ใช่เพราะว่าได้ทุกอย่าง
หมุนตัวก็คุ้มแล้วขอให้มาชมนะครับยังไงก็นัดกันเข้ามาชมแล้วกัน
เพราะว่ามันไม่ได้ไกลไม่ได้กันดารนี่อยู่ กลางจอมบึงเลยไปกรุงเทพก็ใกล้ด้วยค่ะ
ครับผม
ไปอำเภอไปอะไรไปธนาคารอะไรเงี้ย
ใกล้ตลาดก็ไม่ไกลแล้วก็โรงพยาบาลก็ไม่ไกลนะฮะก็ราวๆ10 โล
แล้วก็ดินดีที่จริงอ่ะบางคนเขาสนใจจะปลูกทุเรียนอย่างเงี้ยเอาต้นไม้อื่นออกแล้วลงแต่ทุเรียนก็ได้ก็ดีนะคะได้ราคา
โอเคคุ้มค่าทุกอย่างครับพี่
ใช่
ก็วันนี้ผมบอยเศรษฐราชขอขอบคุณพี่ทั้งสองท่านมากนะครับขอให้ขายได้ไวๆแล้วก็มีผู้มาสานต่อนะผู้มาสานต่อผลหมากรากไม้อย่างนี้นะครับที่สวยๆอย่างนี้มาสานต่อแล้วกันถ้าใครมาซื้อแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่เอามาดูแลบ้านแทนพี่
ผลหมากรากไม้ออกก็อย่าลืมโทรหาผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะช่วยมาช่วยเก็บให้ <laughs> ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับขอให้ขายได้ไวๆนะครับพี่ครับ
โอเค ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณบอยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทั้งไลฟ์สดนะครับตอนนี้ที่อยู่เหนียวแน่นกัน 600-700 คนที่ยังไม่ไปไหนกันนะครับก็ขอให้ มีความสุขมากๆนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดมาเรื่อยๆนะครับก็ขอให้ใครสนใจก็โทรหาพี่เขาได้เลย สุดท้ายนี่พี่ผมขอเบอร์ทิ้งไว้ในไลฟ์สดหน่อยครับพี่
ได้ค่ะเบอร์พี่นุชนะคะ063-627-2645
ครับผมปิดครับ 0947977421 ครับ
โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ครับทั้งสองท่านครับมีความสุขมากที่ได้มายนโฉมสวนสวยๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณบอยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ